นะ
เออ
เดี๋ยว
ผมรอสวยสวยทำรอต้อง
คุณป้าก็จะตัดผมนะ
ตัดผมให้เด้อ
รอ
เอาวัน
ตัดผมให้เด้อ
ตัดผม
เออ
นี้ป้ากาญจนามานั่งรอใครน้องอาม
ตัดผมให้เด้อ
เออเขามานั่งรอแฟนใหม่ด้วยวะเนี่ย
อ้าว
โอ้
เขาจะมาเปลี่ยนทรงใหม่เขาบอกว่าแหมแฟนไปมีผู้หญิงใหม่ไง
นั่งลงนะ นั่งเฉยๆ
เลยวันนี้จะขอสวยหน่อยป้าเอาทรงให้สวยหน่อยนะ
ขอสวยหน่อย
เออไม่ได้ไม่ได้
ก้มลงก้มลงนิดนึง
ก้มลง
มา
ก้มหัวก้มหัว
จะหนีไปไหนอ่ะ
ลงลงนี่คอยนี่
ช่วยหน่อย
กำกับหน่อย กำกับหน่อย
ใช้
เออ
คอจะเอียงไปนู่น
เรียงมา
ก้มนิดนึง
ก้มหัวลุงลุงเอากดหัวก็ก้ม
ก้มหัวนิดนึงเออ
เอาตรงเดิมใช่ป่ะ
เออ
ตรงเดิมนี่แหละ
อะไรให้สั้นนี่ละ
ให้สั้นลงแค่นั้นแหละ นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
เดี๋ยวเสริมสวยให้เดี๋ยวเสริมรอเสริมรอ
จับไปดีน้อง อามช่วยจับเพราะแกยังคอแข็งอยู่
คอแข็ง
มาแต่ใช้พยายามหน่อยนะเพราะแกคอแข็ง
นะ
หน่อย
เบาๆเบาๆเดี๋ยวตัดผมให้
แกไม่เหมือนยายดอน
ไม่ไม่
เออ
<laughs>
ไม่หรอกไม่หรอกนะนะ
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวย
เย็น
ใจเย็น
เดี๋ยวสวย
ทนหน่อย
ใจเย็น
เด้อ
ทนหน่อยนะทนหน่อยทนหน่อย
คนนี้ต้องใช้
เดี๋ยวสวยเด้อเดี๋ยวสวยเด้อ
คนจับสองคน
เดี๋ยวแฟนป้าไปมีแฟนใหม่นะถ้าไม่ตัดผมอะเอาไง
เออเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวตัดให้สวยเด้อ
ทนหน่อยต้องทนหน่อยนะ
เราต้องให้สวยก่อนเดี๋ยว
ตัดผมหน่อย
ต้องตัดผมให้สวยหน่อย
ใช่ใช่
เออนั่งแล้วตัดผมแป๊บเดียวแป๊บ
ผมฟูหมดเลยนะ
เออ
เดียว
ไม่สวยนะเนี่ย
ลุงจะได้ไม่นอกใจไงป้า
ตัดผมตัดผม
ใช่จะได้สวย
เออ
ตัดผมได้
เดี๋ยวแฟนป้า
อยู่
สวย
มีแฟนใหม่หรอกนะ
เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวตัดให้เด้
อยู่เฉยอยู่เฉย
อ
แต่การจนาตัดผมนะ
ทนหน่อย
<laughs> แต่การจนาตัดผมนะ
<laughs> ตัดผมนะ
ทนหน่อยทนหน่อย
ตัดผมเออแม่นมาเบิ้งเลยเว้ยต้องเลี้ยงเลยเว้ย
ต้อง จับสองคนน้องอามฝั่งหนึ่งลุงฝั่งหนึ่งเพราะว่าป้ากาญจนาแกยังคอแข็งยังก้มมาเองอะไรไม่เป็นยังไม่อะไร
เนี่ยเขาตัดผมไม่ได้แค่นี้
วันสองนะนะนะ
เออ
เออไม่เป็นไรสวยสวย
อ๋อเขาบอกว่า ป้ากาญจนาบอกว่าให้ประโยงตัดให้สวยหน่อยนะเออแปลให้แล้วแปลให้แล้ว
<laughs> สวยสวย
เขาบอกให้ตัดให้สวยหน่อยนะ
ทนหน่อยทนหน่อยเดี๋ยวแฟนป้าก็มีแฟนใหม่หรอกนะทนหน่อยนะทนหน่อยทนหน่อย
เออเอาให้สวยก่อน
อยู่เฉยๆเด้อสวยเด้อสวย
เดี๋ยวสามีจะได้ไม่นอกใจไง
ถ้าอยากจะให้แฟนรักต่อก็ ทนหน่อย
<laughs> ทนหน่อย
ตัดผมไม่สวยนะ
เออแต่ให้สวยไหมเออ
ทนหน่อยทนหน่อย
เออ
แม่หลานให้กำลังใจเห็นเปล่า
ทนหน่อยทนหน่อย
น้ำตาลจ้ะ
เออ
ตายบ่ตาย
ทนหน่อย
บ่ตายบ่ตายเดี๋ยวสวยสวยเดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวยเด้อเดี๋ยวสวย
บ่ตายเต้บ่ตายเต้
ตายสิ
เด้อ
เออบ่ตายบ่ตาย
แหม
เดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวย
อีกคนก็ตายคนที่สองก็ตายอีกเอา
ทนหน่อยทนหน่อยไม่
<laughs>
เฉยๆ
ตายหรอก
แต่ละคนเอา
เฉยๆเดี๋ยวทำสวยให้น่ะ
ไม่ตายนะทนหน่อย
ทำสวยให้ไม่ทำให้ตาย
ถ้าไม่ตัดผมผมก็ฟูอย่างนี้มันก็ไม่สวยหรอกนะ
เออเห็นไหมเนี่ยหลานบอกยังไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่งั้นแฟนป้ามีแฟนใหม่หรอกนะเอาไงอ่ะ
คอยระวังลุงคอยจับข้างหลังไว้ อามจับมือไว้ลูก แกมือเปิด
ไม่งั้นแฟนป้ามีแฟนใหม่นะ
ช่วยลุงหน่อย
เออเดี๋ยวมาลงนะ
เออเขาบอกกูรู้แล้วนะเออไปให้แล้วนะ
โอ้ย ทนหน่อยทนหน่อยนะทนหน่อย
เออ <laughs> ทนหน่อย
อยู่เฉยๆเด้อ
ถ้าอยากสวยก็ทนหน่อย
จะทำสวยให้นะโอ้ตะไคร้กันไงโคตร
สั่นลงต้องเกาหลังสั่นลงหน่อยพอแล้ว
อยู่เฉยๆลูกอยู่
ได้ไม่ลุงลังไม่ฟูนะลุงนะ
เฉยๆ อยู่เฉยๆนะ
เหมือนยายดอนอ่ะ
เดี๋ยว
ค่อยดีหน่อยโอ้ยดก
ทำสวยให้นะ
แล้วผมก็หนาวด้วยฮะ
ถ้าจริงๆมันไม่ได้นะน่ะ
<laughs>
ช่างก็ไปไม่รอดเหมือนกัน
หลับตาหน่อยก็ได้
อยู่เฉยๆเฉยๆ
เอาหูไว้นะ
หลับตาหน่อยผมว่าเขาตาหลับตาไว้
เออ
ว่าเป็นหยังดอก
โอ้ทนหน่อยทนหน่อย
บอกเป็นหยังดอก
โอเคโอเคโอเค
ทนหน่อยเดี๋ยว
ตั้งแล้วบ่เป็นหยังดอก
เป็นหยังดอก
ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้วทนหน่อย
เออหูเอาไว้นะปากอย่าตัดนะเดี๋ยวไม่มีปากพูด
ได้ ได้แล้ว
ปากเอาไว้ด้วยนะอย่าโยงเอาแค่เส้นผมอย่างเดียว
ทนหน่อยทนหน่อยเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็
เดี๋ยวเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จ
เดี๋ยวหูนิดเดียวหูนิดเดียวหูหายนะเดี๋ยวดิ้นนะ
เสร็จแล้ว ระวังนะโอ้ยจะหูหายระวังหน่อยระวัง
เออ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 
หูหายหูหายนะ
หน่อย
เออ
ไม่มีตัง
เฉย
ไม่มีตังเย็บหูนะ
มาจับสองคน ป้ากาญจนายังไม่เหมือนยายดอน
ทนหน่อยทนหน่อย
ต้องคอยนี่ จับสั้นๆหน่อยจะได้
ก็เสร็จแล้วทนหน่อยทนหน่อย
ไม่ร้อนยิ่งอากาศร้อนๆอยู่ช่วงนี้ เออ
เสร็จแล้ว
อากาศร้อนๆอยู่
เลย เออ เสือเสือ
ทนหน่อยทนหน่อยเดี๋ยวก็เสร็จแล
สว้ยแล้วเดี๋ยวสวยแล้ว
ว เดี๋ยวแฟนป้ามีแฟนใหม่แล้วนะต้องให้ป้าสวยหน่อยป้าต้องสวยหน่อย
อะไรไม่เนี่ยฝนตกแดดออกเว้ย
เดี๋ยวแฟนป้าจะได้รักป้าเหมือนเดิมนะ
เออกระทาเว้ย
ทนหน่อยทนหน่อย ทนหน่อยทนหน่อยทนหน่อย
นั่งอยู่เสือนั่งอยู่ เดี๋ยวก็
ทนหน่อย
ไม่เจ็บใจเย็นๆ
ถ้าอยากสวยก็ทนหน่อย โอ้ยเดี๋ยวแฟนป้ามีแฟนใหม่แล้วนะทนหน่อยทนหน่อย งั้นแฟนป้ามีแฟนใหม่นะ
แม่
เออ
เขาบอกให้ตัดให้สวยหน่อยนะ
มันสวยอยู่แล้ว
ประยง
สวยอยู่แล้ว
เขาบอกว่าตัดให้สวยด้วยนะเออแปล
ถ้าไม่ฟังไม่สวยนะ
เออแปลเป็นไทยให้แล้ว
ก้มลงหน่อยช่วยกันดิก้มลงหน่อย ก้มก้มมาทางนี้
ดิ
ก้มหน่อยก้มลง
สักหน่อยสักหน่อย
ก้มลงนิด
อะไรจัง
ก้ม
นึง
หน่อย
ก้มลง
สักหน่อยสักหน่อย
แย่งผัวอีกบ่
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ยเขาตัดผมจะมาแย่งเขาได้ยังไงเขาสาวสวยแล้ว
ก้มลงหน่อยก้มลง
เดี๋ยวลุง
โอ้ตัดผมสวย
ลง
นอกใจ
แล้วเป็นสาวซ้ำน้อยแล้วตัวนี้
ลงลง
เออเห็นไหม
สวยสวย
ไม่หยอกหู
แหมเขาก็กลัวแฟนนอกใจเขาดิเขาอยากสวยเนาะ
ทำสวยแล้วทำสวยแล้ว
เจ้านี่แซวอยู่เรื่อยเลย
ทำสวยแล้วญาติผัวบ่ได้แล้วบัดนี้
อ้าวเขาว่าไงเนี่ย
เฮ็ดอ่องตองอยู่บัดนี้
ทนหน่อยทนหน่อย
เขาว่ายังไงเนี่ยอะป้ากาญจนาเขา
โอ้โอ้ขั้น
คันคันคัน
ว่าไงเนี่ย
คันหัว
เออว่าไงเนี่ย
โอ
พูดกับ้เราอย่างนี้ได้ยังไงพอเราจะสวยอ่ะอิจฉาเราไง
โอ้
นั่งนั่งก่อน
นั่งลง
ใช่ไหม
นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวย
เออหวีมันอิจฉา
แย่งผัว
นั่งก่อนเด้อ
แย่งผัววันเดียวตัดสวยเลยเว้ยทำสวยเลย
ต่อ
เออเออ
อ่า
ได้
ครับผมพอดี
สวย
พอดีเราตัดออก
ตัดออก หูพอดี
ผัวมานอนกับค่อยมือเดียวตัดผมสวยเลย
อีก2 เดือนก็ยาว
อืมใช่
ปวดเนี่ยว่ามึงได้ป่ะ
ไอ้นั่นแหละเลมาหาเจ้าเลยเหรอวะ
เออ
ทนหน่อยทนหน่อย
รู้เรื่องแต่จะพูดไม่ได้นะ
ใช่คนเมื่อเช้าป่ะที่มันแจ้งสามีเราใช่ไหม
เออ
ทนหน่อยทนหน่อยเดี๋ยวก็สวยแล้ว
อาการ
เอาหัวไปนู่น
โอ้ย
หัวไปนู่น
มือจะป่วยมือมันจะ
อาย
ยี่ดอนตัดแล้วดอกบ่
ขาด
ตัดแล้วไปอาบน้ำแล้วไอ
โอ้
ทนหน่อยทนหน่อย
เออเดี๋ยวมันสวยดูสวย
ออยพาไปอาบน้ำ
บ่สวย
เดี๋ยว
เอาป้ากาญจนาต่อ
บ่สวย บ่สวยผัวเจ้าไปหาข่อยอีก
เฮ้ย
ทนหน่อย
คน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทนหน่อย
ใจเย็น
นี้จับเยอะหน่อย คนแรกไม่เท่าไหร่คนนี้รู้สึกว่า
หลายคนทุ่มมึง
หลายคนจับหน่อยเนี่ย
คอแข็งความ
เนี่ยเท่เลยอ่ะ
อืม
นะ
แกอย่าว่างไม่ได้นะ
เออ <laughs> มอง
เท่
ตัดผม
เลย
เลยนะ
สวยแล้วเนี่ยว่าแฟนนอกใจ
มองเลย
เลยต้องเปลี่ยนทรงผมเลยว่าแฟนนอกใจ
ทนหน่อยทนหน่อยเต้นเต้นเหรอ
เออไม่ได้ไม่ได้
ทนหน่อยทน
เออห้องห้อง
เออ
หน่อยถ้าอยากสวยก็ทนหน่อย เดี๋ยวแฟนป้ามีแฟนใหม่นะต้องทนหน่อยถ้าป้าอยากสวยอะรู้เปล่าเดี๋ยวก่อนยาย
นั่น
<laughs>
อยู่นิ่งก่อน
เออเออ
เดี๋ยวหูหายนะ
เออ
ไม่มีตังค์ยึดหูนะ
โอ้
เออ
ยนะมาละ
เออ
เอาเถอะหน้าผมก็ไม่มีตังค์ยึดหูกันนะ ทนหน่อย เดี๋ยวก็ติดนะเนี่ย ถ้าป้าไปตัดผมป้าก็ไม่สวยนะ ถ้าอยากสวยก็ทนหน่อยเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ย แฟนป้าก็มีแฟนใหม่
ผมงอก ผมเล่างอกหลายแล้วมันคันหัว
โอ้ยบ่ต้องย้อมแล้วรุ่นนี้
ไม่ยอมแล้ว
โอ้ยอย่างนี้งามแล้วโอ้ยถ้าข่อยเป็นแบบนี้ก็
ทนหน่อยทนหน่อย
ไม่ย้อมดอกนี่มันเป็นแค่โคนอย่างเดียวดิ นี่กันทั้งหัวเลยงามอก
ตัดเมื่อวานนี่ก็ตัดแล้วก็เกา
นู่นไปทางนู่นไปทางนู่น
ยิกยัก เออ
ปล่อยมือเด้อเดี๋ยวล้มเด้อ
เออลุงเอาพอข้างหลังเออเออคนละฝั่งคนละป้าเข้ามาทางนี้ลงไปทางนู้น
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวเอาหลังให้
เออ
จับ
แล้ว
มันจับ
สวยนะไม่รอ
แทง
เดี๋ยวผมเก่าแล้ว
นะไม่สวยนะ
สวยเออเดี๋ยวนี้ไม่ร้อนแล้ว นี่ไม่ร้อนไม่เกาหัวเห็นนั่งเกาหัวอยู่เรื่อยเลย
ทีนี้แหละแฟนป้าก็จะรักป้าเหมือนเดิมนะ
ผมยาวก็เริ่มรำคาญเลยนะลุงนะ
สวยเลยเนี่ย สวยเลยเห็นไหมเนี่ยสวยเลย
เขาเริ่มรำคาญแต่เขาบอกเราไม่ได้ไง
มันนี่นะ
เออ
สวยเลยสวยเลย
เขาถามว่าเสร็จหรือยังวะถามเงียบป้า แปลเป็นไทยไอ้
สวยเลยเนี่ย
ถามเสร็จหรือยังวะเออเออ
ทีนี้แหละ แฟนป้าก็ชอบป้าเหมือนเดิมแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ทนหน่อย
เดี๋ยวสวยแล้วเดี๋ยวสวยแล้วใจเย็นนะ
มันไปแล้วปุ๊บปุ๊บ
เออ
โอ้
แหม รู้สึกเราจับหน้าจับหลังเนี่ยเหมือนเราเหมือนโดนบังคับให้ตัดยังไงไม่รู้นะ
โอ๊ย
เวลานั่ง
ทนหน่อยทน
เดี๋ยว
อยู่
หน่อย
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็เสร็จ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแต่เสร็จแล้ว
แล้วก็เสร็จแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใจเย็นใจเย็น
โอ๊ยจะมา
มาต้อง
ทนหน่อย
เออเออ
มาบอก
ทนหน่อยทนหน่อย
เออมันเป็นยังไงวะ
จะมาบอก
เดี๋ยวก็เสร็จแล้
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรอเสร็จ
ว
ต้องมาบอกว่าเดียว
ทีเดียว
ต้องมาบอก
นะ
ให้ป้าเขาแต่ง
ยังพอยังมาใส่
นิดนึง เออเห็นไหมเออพอตัดแล้วดูดีกันหมดเลยทั้งคู่เลย
ก้มคอก้ม
เนี่ย
ทั้งยายดอน
คอหน่อยนึง
ก้มลงก้มลง
ด้วย
ก้มลงก้มลง
ก้มลงนิดนึง
ทั้งป้า
นิดนึง
กาญจนาด้วย
ไม่ได้คอเนี่ยไม่ได้คอนะเนี่ย
ก้มลง
แกนี่แกยังไม่เป็นจับหัวกระนุม สวยขึ้นเลยเห็นไหมเนี่ยหน้าตาดีเลย
ง่า
เยี่ยมเลยยิ้มหน่อยยิ้มหวานก่อนเร็ว
ไม่ได้เดี๋ยว
ยิ้มหวานก่อนเร็วยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนเร็ว
มาได้แล้วนะ
ไม่ว่าได้
มันเป็นยังไงอ่ะ
ง่า
ยิ้มหวานหน่อย
ลอง
ทนหน่อยทนทนหน่อย
นั่งก่อนนั่งก่อน ให้หลานก็ช่วยจับคุณกาญจนานี่ต้องจับสองคน
คนนี้ไม่ได้ลำดวนแล้ว
ต้องจับสองคน
มันคันมันคัน
คันคัน
ใช่
ยายดอน
ก้มลงนิดนึงก้มลงนิด
ยายดอนหันมาหาย่านี้
ก้มลงนิดนึง
ยายดอนเป็นไง ผมสั้นนั้นมะอาบน้ำสระผมแล้วดีเลยเห็นไหม
ก้มหน่อยก้มหน่อยก้มหน่อย
ไม่ได้เรากำโดน
เห็นไหมสบายหัวเลยใช่ไหมเดี๋ยวลูกมารับแล้ว
ผู้ตายดีแดง
มันไม่ตายหรอก
ไม่ตายหรอกนะ
แม่กินข้าวก็ตายตัดผมก็ตายเนาะ แลอาบน้ำสระผมทีเดียวเลยลุงสบายแล้วไม่ร้อนแล้ว นี่กลับแต่งนิดหน่อยมะสั้นลงดีหน่อยเนื้อฟูทั้งคู่เลย
ก้มหน่อย ทำให้ก้มหน่อยก้มลงก้มหัวลงนะ
คอแข็งขนาดเลย
คอ
เหรอ
ถ้าคอแข็งก็โน้มลงอีกนี่โน้มอย่างนี้เลย โน้มอย่างนี้โน้มอย่างนี้ ต้องกด ของรัตนาก็แบบนี้แหละย่าต้องจัดอย่างนี้แหละไม่งั้นไม่ได้
สวยนะเนี่ยสวยสวยสวยแล้ว
เหมือนกัน
เขาไม่ยอมคอหัก
แกนี่ไง
ไปทางนู้นไปทางนู้น
เราต้องก้มก้มหลังแกไป
เขาเก่ง
เห็นไหมเห็นไหมดูหน้าดีขึ้นเลย เยี่ยมเลย
อันนี้ก็มันมา
เอาเถอะนะ
ทางนี้ทางนี้กำโดนลายแล้วเว้ยทางนี้กำโดนลายแล้วเว้ยไม่ได้ดัง
เอาเถอะ
<laughs> คนนี้ใช้เสียงหน่อย
ใจช่างเลยเนี่ย ไม่ก้มให้ช่างเลย
นี่เห็นไหม สวยขึ้นเลยมาตัดแล้วเห็นไหมหน้าดีเลยเดี๋ยวอาบน้ำสระผมเนาะ
ไม่ได้ดังใจช่างแล้วทั้งเนี้ย
ไม่ต้องกลัวแล้วตอนนี้ลุงไม่นอกใจแล้วล่ะ
อืม
นะเราเป็นคนใหม่แล้ว
ก้มลงก้มลง
เออ
ไม่ได้กำโดนไม่ได้กำโดน
เนี่ย
เอามา